อันนี้เนี่ยเอาเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป้าได้ข่าวว่าพี่เป้านี่เออเสียชีวิตแล้วเพิ่งเผาไปไม่นานนี่ไม่ใช่เหรอ
คนละเป้า
คนละเป้า
ใช่
อันนั้นเป้าไหนอ่ะ
อันนี้เป้ายุทธยา
อ๋อนี่เป้ายุทธยาอะไรอีจ๊ะไปไหนล่ะ
อีจ๊ะ มานี่ดิค่ะ แม่หาม้าดูดนะคะ เดินเลยเพิ่งเนี่ยสำรวจงานค่ะ
ครอบครัวอีจ๊ะนี่ขุดมาจากป่าช้าป่ะเนี่ย
เออผัวขา
แต่ละคน
โชว์เสียงหน่อยไหมครับผัวขา
เออเดี๋ยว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 การพูดพวกท่านขอได้ทราบว่าตอนนี้ก็มีครอบครัวคุณ คุณจ๊ะแล้วก็คุณสายันแล้วก็มาเป็นเกียรติในงาน
สายันมาด้วยเหรอ
ใช่ เออคุณจ๊ะ เอาหน้าเอางี้เดี๋ยวให้ให้ให้พี่เป้าพี่เป้าร้องเพลงเป็นไปรับเกียรติในงาน
ได้ค่ะ
เอาเอาจ๊ะ เอาลูกมึงไปไกลๆกูกลัวมันตีกูอะ
ไม่กัดค่ะไม่กัด
เอาเลยเลย
เดี๋ยวแม่หาหมาเน่าให้กินนะลูกนะ
ณช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป
นี้ไป
ท่านจะได้พบกับ
ไม่มีแอคโคเหรอ พ่อพูดไปเดี๋ยวหนูไปเล่นโคให้
นับช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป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  ท่านจะได้พบกับกับพบกับ แหบมหาเสน่ห์เสน่ห์เสน่ห์ ท่านทุกคนคงรู้จักกันดีกันดีกันดีดีแล้วเขามาแล้วครับ เขาคือ
เขาคือเขาคือ
สายันสัญญายา
พอแล้ว แอคโค
เชิญเลยครับ
พูดใหม่ไม่ได้เลย
พี่เป้านึกเนื้อนานจัง เสียงมันไม่ออกด้วยไงคุณเป้า
ยังเลือกเพลงอยู่
ดูดม้าเข้าไปแล้วไอ้พวกแก ไม่ได้โคมได้โคมอีกแล้ว
ตีไม่ผิดเลย
แล้วแล้ว เอารอบเดียวพอทีเดียวพอทีเดียว เข้าใจ อ้าว ไม่ร้องตั้งก็
มึงไปตกกูพี่เป้าเนี่ย
ผัวผัวไม่ยอมร้องสักทีค่ะ
มึงหิวขี้ไปบอกไปห้องน้ำเลย
ร้องสักทีผัวขาเขาร้อง
นี่ไปตกตูดพี่เป้าได้ไงล่ะพี่เป้าเชิญร้องเพลงเลย
ร้องได้แล้ว
แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหนมองไปทำไมถึงไม่เห็นหน้า หรือแฟนผมไม่มาในนั้นน้ นะจึงมองหาไม่เห็น แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน มองไปทำไมหัวใจผมเป็น หรือคุณใส่เสื้อสีบานเย็นใช่ไหมใช่ไหมผมน้องเล่นหลอก
เฮ้ยจ้าเขาเป็นไรอ่ะ
แฟนผมคนไหน
ปล่อยเขา
ตีหรือใครเล็กหรือใหญ่หรือวัยรุ่น
ของกำลังขาด
ก็ไม่เนื้อละมุนน้ำหอมยังกลุ่นที่กลิ่นแก้มคุณนางแฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน อย่ามอบหัวใจเอาไว้เคียงข้าง อย่าปล่อยให้พี่ปันค้างเลยนะน้องนะแค่นึกใจบ้างแต่แฟ
เฮ้ยจ้าฟังแล้วด้วยจ้าฟังแล้ว
น
อย่ามาใกล้กูนะกูถีบให้นะ
ถามจริงๆคนดีว่าความสวยนี้คุณได้แต่ไหนมา
เฮ้ยนี่เพลงที่สองแล้วเหรอ
เป็นส่วนผสมของแม่และพ่อหรือการปันหล่อจากเทวดา แต่นักเดียวที่ได้มองเต็มตาตำแหน่งนางฟ้ายกให้เธอเป็นก่อนผิวนวลผ่องสายตามองและเบิกบานมีเสียงหวานให้หูได้ยินและยิ้มย่อง
ดีเหรอ ดีเหรอ
ให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมว่าความกลมกล่อมจากกินกายเนื้อทองนี่ขนาดสัมผัส
เราไม่เต้นเออ
ตามองให้รักผมต้องได้ความใจไหล
เราไม่เต้นไม่ได้เหรอ พ่อ
เกิดมาใช่มองครั้งใดก็อุ่น
เต้นเถอะ เต้นเถอะ
พอได้รับความขอบคุณจากใจ
ถ้าพ่อเต้นคู่
รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใคร
กับลูกเขยเลย เอาละ
รู้เพียงว่าใจผมมีไว้สำหรับคุณ โอ้ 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 โอ้
เออ
โอ้
เดี๋ยว
ปฏิโทปฏิโท
วิ่งจังเวน
เอาเต็มที่เลยนะ เต็มที่เลยนะ เต็มที่เลยเดี๋ยวเข้าหอทีเดียวเลย
หาคุณจะยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ
เฮ้ยมาเล่นเต้นหน่อย
หวังคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากในให้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ใคร
นะข้าหลวง
โอ้
รักแต่คน
รักแต่พ่อ
รักคนรักคน
กี่โมงแล้ว
หมดใจ
ได้เลิกแล้วใช่ไหมเออ
รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้จะปิดตาคุณ
ท่านพ่อ
ไม่อยากให้คุณเห็นใคร
ไอ้นักร้อง อย่าให้ยาหายไป
ไม่อยากปิดตา
ท่านพ่อจับมันไปก่อน
แก้มคน
ผมจะตามไปก่อน ไอ้ลูกมันหมดแล้วลูกมันหมดแล้ว